สวัสดีครับวันนี้ก็ขึ้นมาถาง แถวทุเรียนเล็กนะครับ อายุ เท่าใบบุญเลย หนึ่งปีนะครับตอนนี้ตอนนี้ตัวนี้พ้นหัวเลยครับ ส่วนใหญ่ก็ จะอยู่ ระดับอก ขึ้นไปนะครับระดับอก ก็การเจริญเติบโตก็ดีอยู่นะครับรกไปหน่อยนะครับฤดูฝนไม่ได้ถางหลายวันนะครับก็ขึ้นมาถาง วันนี้ก็ถางไปห้าแถวนะครับ ก็ไม่ได้ถางหลายวันนะครับ อืดทั้งเครื่องทั้งคน โอ้ยังเหลือเยอะครับ เพิ่งได้ซีกหนึ่งครับ ซีกหนึ่งห้าแถวนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็รก เยอะๆดูเย็นนี้นะครับถ้าอากาศเป็นใจถ้าแดดร่มก็จะขึ้นมาเร็วหน่อยนะครับถ้า แดด แรงก็จะค่ำหน่อย โอ้ยเอาเท่าที่ไหวนะครับเอาเท่าที่ไหวเพราะว่ามีเวลาว่างเฉพาะวันหยุดเท่านั้นนะครับที่เหลือก็ต้องจ้างนะครับเดี๋ยวพอถางเสร็จแล้วก็จะจะได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ก็ขาดปุ๋ยอยู่แต่ว่าการเจริญเติบโตก็โอเคนะครับต่อยอดดีอยู่นะครับก็ ใบก็ ไม่เข้มเท่าไหร่แต่ถ้าใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วแน่นอนเลยครับเดี๋ยวแน่นอนจะเขียวปัดเลย ตอนนี้ก็เขียวอ่อนๆไปนะครับก็ สวยดีนะครับที่ปลูก รู้สึกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สวยมาก นะครับก็เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องบำรุงขุนอีกหน่อยนะครับก็ รอติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ